อ่า อันนี้ อันนี้คือคลอโรฟิลนะคะเวกิเวล่า จะมาบอกวิธีการชงนะคะ ในกรณีถ้าเราไม่มีขวด shake นะคะ อันดับแรกเลยเราฉีก ฉีกนะคะ ตรงหัวมุมซองเนี่ย ก็คือเราเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ ในแก้วน้ำเนี่ย น้ำเย็นนะคะ เติมน้ำลงไปก่อนนิดนึง แล้วก็เทลงไป เทเวกิลงไปนะคะ แล้วก็คนคนคนก่อนนะคะ ใส่น้ำขลุกขลิกลงไป คนให้มันแตกๆก่อนนะคะ คนให้แตกๆ พอแตกไปปุ๊บนะคะ เราก็ค่อยเติมน้ำเอาทีหลัง ในอันนี้ในกรณีที่เราไม่มีขวด shake shake นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปอีก เติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งแก้ว แบบเข้มข้นเลย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เราก็จะได้คลอโรฟิล สุดยอดของคลอโรฟิลนะคะ ดื่มเพื่อสุขภาพ เนี่ยค่ะ จะเป็นออกเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเติมน้ำลงไปก่อนเยอะๆเนี่ย มันจะจับเป็นก้อน แต่ถ้าเราใส่น้ำขลุกขลิกลงไปก่อนเนี่ย เราก็เทนี้ลงไป เนี่ยตามขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะได้ แบบนี้นะคะ ชงเฉพาะใช้สำหรับน้ำเย็นอย่างเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยว โอเค ดูหน้าตาก่อน เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ สุดยอดเข้มข้นมากของคลอโรฟิล ใบอ่อนข้าวสาลี ใบเอ่อเอ่อ อะไรนะ ใบอ่อนข้าวสาลี เอ้ย ใบอ่อนข้าวสาลี แล้วก็ว่านหางจระเข้นมผึ้งนะคะ ช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารเรื้อรังนะคะ ล้างสารพิษในเลือดเราได้ดี ล้าง สารพิษแล้วก็ ช่วยในเรื่องของระบบเลือดได้ดีมากเลย โอเค พี่เรือง